สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะฮะ เอฟ ซี ก็ เป็น บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับก็พบค่ำแล้ว นะครับก็ออกมาเดินเล่นพักผ่อน นะครับก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว นะครับวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ไม่รู้ว่า ฝนจะตก จะตกอีกไหมนะเย็นนี้ก็รอ ชมบ้านพี่ลอม นะครับแต่ว่าบอกว่าบรรยากาศนี่ก็ยัง แต่คิดว่ายังไงก็ตกละเย็นนี้นะ แต่ว่าจะตกหนักหรือจะตกเบาแค่นั้นเอง นะครับส่วนแป้งล่ำนี่ก็สมบูรณ์แล้วก็นอน นอนเสร็จก็มี มีหญ้าให้มีฟางให้ทานเรียบร้อยเลยสำหรับแป้งล่ำ นะครับถุงทองออมเงินก็เรียบร้อย อ่ะ คอกแป้งล่ำ เอฟ ซี เห็นตรงนู้นไหมครับตรงนั้นเป็นชั้นที่ใส่ฟางใหม่ นะครับเป็นเป็นชั้นที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับให้ใส่เอาไว้เวลาเรียงฟาง นะครับฟางให้กับแป้งล่ำจะมี จะมีความสูง นะครับสูงจากพื้นดินขึ้นมาประมาณ เมตรเจ็ดสิบนะครับเป็นชั้นที่นู่นนะฮะนั่นนะเห็นไหมฮะ ที่ ผมเอาฟางขึ้นไปเรียง นะครับจะมีความสูงอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบสูงจากพื้นดินขึ้นมานะครับก็เอาฟางขึ้นไปเรียงให้ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วก็ แป้งล่ามก็นอนอยู่ตรงนี้สะดวกสบายเลย นะครับไม่เปียกแล้วก็ไม่ร้อนนะครับแล้วก็ใส่ฟางให้น้องทั้งฟางทั้งหญ้า นะครับก็ให้ผลไม้เป็นหนึ่งถาดทั้งแตงไทยแตงโม นะครับให้น้องกินแบบ อิ่มหนำสำราญเลยนะครับก็ สุขสบาย นะครับไม่เปียกไม่แฉะนะครับนะ ก็ ถือว่าโอเคสำหรับแป้งล่ำนะครับถุงทองออมเงินก็อยู่ในห้อง นะอยู่ในห้องแบบสุขสบาย นะสุขสบายเลยไม่ต้องอะไรนะครับ นี่นะครับสุขสบายเลยอยู่ในบ้าน นะครับอยู่ในบ้านอ่ะเดี๋ยวดูน้องๆแป๊บหนึ่งกันนะครับเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นถุงทองออมเงิน นี่จ้าเอ เห็นแต่ออมเงินนะฮะถุงทองน่าจะนอน เนี่ยเสียงร้องแล้วอยากออกนะฮะอยากออก อยากออกมานะครับอยากออกมา ตัวนี้ก็ เป็นแป้งล่ำ แป้งล่ำเนี่ยสุดแสนสบายเลยนะลูกนะ ตั้งแต่ได้หลังคาใหม่นี่หนูไม่ไม่ ไม่ต้องดิ้นออกละ คือนอนตรงนี้เลยใช่ไหมลูกคือหนูหนูนอนกินตรงนี้เลยเนาะ ใช่ไหมลูก แล้วหนูขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหรือยังลูก ฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหรือยังขอบคุณแม่ที่ ให้หลังคา นะ นะฮะที่คุณแม่จ่ายเป็นค่าแรงให้กับทีมช่างที่มาทำ
ไม่มีโปร่งแสง
นะใช่
โปร่งใส
มีแผ่นโปร่งแสงช่วยแล้วก็
สองสอง
ตรงที่น้องนอนนี่ก็จะเป็นทึบนะครับนะ
อันนี้พี่ไลฟ์สดอยู่นะ
นี่ ครับ นี่นะฮะก็จะ
เอฟซี ร้อยสี่สองท่านนี่คือแป้งล่ำ
สุขสบาย
อันนี้อันนี้
นะ นี่ออกมาแล้ว
เห็นสีชมพูเหรอ
นะครับ ก็เหลือแต่เคลียร์แป้งล่ำ
อันนี้เพลินเลยนะไม่กลัวแดดกลัวฝนแล้ว
นะ เหลือตรงนั้นจะเป็นคอกไม้ที่ใส่ฟางเก่านะครับเดี๋ยวก็จะรื้อ รื้อแล้วก็เอาเอาไม้ออกมานะครับแล้วก็จะเทปูนทั้งหมดเลย นะใช้ปูนประมาณสองกระสอบนะครับปูนเอามาแล้ว นะก็เอาปูนมาเดี๋ยวก็จะเทปูนว่างๆ จะค่อยๆทำ นะครับก็น่าจะทำเองนะครับก็จะรื้อไม้ออกแล้วก็ผสมปูนเทเอง นะครับเพื่อจะ ให้มันสะอาดนะครับนะข้างในก็จะมีฟางอีกชุดหนึ่งที่กองไว้ให้กับแป้งล่ำนอน นะครับให้เขานอนแล้วตัวนี้ก็จะเป็นฟาหญ้าฟางหญ้าให้เขากินได้ นะ
เอ้ามันไม่เข้าเหรอ
ดูดีๆ
หรือว่า
นะตอนนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศตอนเย็นนี้นะครับก็เมฆก็ครึ้มมาแล้วนะครับเมฆครึ้มแล้วก็ มีลมมานะครับนะ ก็คืนนี้ก็เหมือนเดิม เอฟ ซี ก็ภาวนา นะครับอย่าให้ลมแรงแล้วก็ฝนอย่าหนัก นะครับถ้าฝนหนักนี่พี่ล้อมต้องเปลี่ยนที่นอนแล้วก็
ดูบรรยากาศ
ถ้าลมแรง บอกได้คำเดียวว่าบ้านเป็นน่าเป็นห่วงมาก
นอนกับฝน
ใช่แต่คืนนี้พี่นอนต้องนอนก็ถ้าแต่ผมบอกได้คำเดียวว่าคืนนี้ยังไงฝนก็ตก นะครับอย่างนี้ยังไงก็ตกเพราะว่า
คือไม่บอกดีกว่าไหมคำเดียวคำนั้นน่ะ
ดู ฮะ
คำเดียวคำนั้นไม่ต้องบอกดีกว่าไหม
เหรอตกร้อยเปอร์เซ็นต์
ตกคือทุกทีมันจะอยู่ปลายเตียงกับข้างเตียงคืนนี้ขึ้นเตียงแน่นอน
ใช่ เพราะทำไมผมถึงบอกว่าฝนตก เอฟ ซี เห็นทางนู้นไหมฮะ นะครับทางนู้นน่ะมืดมาแล้วนะครับมืดมาหมดแล้ว นะครับมืดมาแล้วอันนี้เมฆเป็นเมฆก้อนใหญ่เลยมืดมาแล้วอันนี้จะสว่างเห็นไหมครับถ้าสว่างเป็นอย่างนี้ ถ้ามืดมาจะเป็นอย่างนี้เมฆก้อนใหญ่มืดมาแล้วนะครับ แล้วลมมาจากทิศเหนือ นะครับ ลมมาจากทิศเหนือถ้าถ้าลมมาจากทิศเหนือเนี่ยผมไม่ห่วงบ้านพี่รอมนะผมไม่ห่วงบ้านพี่รอมทิศเหนือ แต่ถ้าลมมันมาจากทิศใต้โดนเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคืนนี้ลมไม่แรง ถ้าคืนนี้ลมไม่แรงนะครับบ้านพี่รอมก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะครับแต่ว่าถ้ามีแต่ฝนยังไงก็รั่วเพราะเมื่อคืนนี้ก็รั่ว นะเมื่อคืนนี้ฝนหยดทั้งคืนเลย นะครับจนบ้านพื้นบ้านนี่เปียกเลยแต่ก็ ก็ดีหน่อยตรงที่นอนนะครับตรงที่ที่ฝนตกไม่นานเมื่อคืนนี้ นะก็ถือว่าโชคดีไปนี่ดูแรงลมเห็นไหมครับพัดลมกังหันหมุนนี่คือรู้เลยว่าลมมาแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่พา เอฟ ซี นะครับชมบรรยากาศ นะพูดไปก็เหนื่อยไป นะครับนะพูด เดินเร็วก็ไม่ได้พูดมาก ก็ เป็นบางช่วงต้องหยุดพักนะครับก็ ให้ เอฟ ซี ชมบรรยากาศกันไป นะครับลูกๆนะครับก็เห็นลูกๆมีความสุขก็โอเคละถุงทองออมเงินแป้งล่ำ นะเวลาไปไหนก็ไม่ต้องห่วงละมีหลังคามี ที่กันแดดกันฝนให้แล้วไม่ต้องห่วงนะเหลือแต่พื้นที่ที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จเท่านั้นเอง นะครับนะมีพื้นที่ที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จ
อะไรเนาะหนูลืมหมดไปแล้วเนี่ยจัดการออก
นะ
เอาออกนะหาปลูกต้นสวยๆตอนเนี้ยหนูยังไม่ได้ทำของมาก็
นี่ นี่ก็โต ตุกปองแล้วกินจนพุงกลางเลยนะ เอฟ ซี กินทั้งผลไม้กินทั้งฟาง
อยากที่วันที่จะเอาลง
นะ ถ้าแป้งล่ำเขากินอิ่มนี่นะ
ต้นไม้
ถ้าแป้งล่ำกินอิ่มเนี่ยเขาจะจะนิ่งเลย จะนิ่งจะไม่กวน นะครับนี่คือเขาอิ่มเลย
เสร็จทีเดียวเลย
นะครับแต่ถ้าไม่อิ่มนี่โอ้โห
ไป
นะครับบอกได้คำเดียวว่ากวนสุดๆใช่ไหม กวนเลยถ้าไม่อิ่มนี่อยากจะออกแล้วป่านนี้นะครับดูพุงดิโอ้ย กินผลไม้นะครับนะแตงโมให้แตงโมไปหนึ่งลูกแตงไทยสองลูกเลย
หมอบอกห้ามกิน
นะครับให้กินอิ่มเลยตัวอะไรลูกไล่หน่อยสิเอออย่าให้แมงอย่าให้แมงมันเกาะที่ขา
ประมาณเจ็ดโล
ไม่รู้ว่าตัวอะไรมาเกาะดูสิ
น้องมนนะ
อืม
ใช้เวลาเดินทางสิบนาทีหาก
นะครับ
ซื้อของของสามปีหนูว่าแล้ว
ตัวนี้ก็มีสปอตไลท์ช่วยนะครับเดี๋ยวค่ำๆจะทำงานที่สวนจะมีสปอตไลท์สามตัว มีที่คอกแป้งล่ามตัวหนึ่งนะครับสองร้อยวัตต์ ตัวนู้นนะสามร้อยวัตต์ตัวนั้นเป็นวัตต์แท้นะครับเป็นวัตต์แท้แสงสว่างจะจ้ามากเลยเพราะว่าเป็นแบตไทเทเนียม ตัวที่อยู่ตรงมุมมุมตรงที่ เอฟ ซี เห็นเล็กๆตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นร้อยวัตต์ นะเป็นร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ก็ซื้อจากในเพจอะไรมันก็ไม่แพง นะแต่แสงสว่างก็จะ ก็คือแค่ก็พอเห็นแต่มันจะไม่สว่างเหมือนตรงเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้านี่จะสว่างมุมกว้างเลยสว่างจ้าเลยแล้วก็เห็นเป็นมุมกว้าง นะครับแต่ราคาก็แพงมากๆนะก็ซื้ออย่างดีมาใช้สักหนึ่งตัวสองตัวเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้ให้เราได้มองเห็นแล้วก็เป็นมุมกว้าง นะก็เป็นบรรยากาศ นะตัวนี้ก็เป็นท่อบัว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับนี่นะ อีก สี่ห้า ปี นะครับ สี่ห้า ปีแล้วค่อยเทเป็นถนนคอนกรีตนะครับเพราะว่าที่จะเทเฉพาะถนนนะครับที่รถวิ่งนะถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าเราไม่เทมันก็จะเป็นน้ำขังอย่างนี้ นะครับ มันจะเป็นน้ำขังอย่างนี้ ก็จะเทเป็นพื้นเอียงไป นะครับ ก็พูดคุยกับ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศกันไปนะครับเป็นบรรยากาศยามเย็น กับท้องฟ้า นะครับกับท้องฟ้าแล้วก็ เอ่อ เป็นบ้านๆนะครับเป็นบ้านของลูกๆไม่ว่าจะเป็นถุงทองออมเงินบ้านแป้งล่ำนะครับนี่อันนี้เป็นบ้านแป้งล่ำที่ เอฟ ซี ได้เห็นเลยที่มีไฟสีแดงๆนะ ไฟสีแดงนี่เป็นไฟไล่แมลงนะครับ นะตรงนู้นก็เป็นบ้านสีชมพูที่น้องมนนอนอยู่นะครับนะ นี่แล้วก็บ้านถุงทอง นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอแค่ทำครัว นะครับทำครัวให้สมบูรณ์เท่านั้นเอง เหลือเหลือทำครัวแล้วก็ห้องเก็บของ นะครับตอนนี้ก็แป้งล่ำก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ต้องเอ่อที่เหลือก็จะทยอย เก็บเงินนะครับที่ได้จาก YouTube หาค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆแล้วก็จะเก็บไว้ทำครัว นะครับทำครัวจนครัวนี่จนเสร็จสมบูรณ์เสร็จแล้วค่อยมาทำห้องเก็บของ นะครับเพราะว่าห้องครัวเนี่ยเป็นจุดสำคัญคือเราใช้กินแล้วก็นั่งพักผ่อนด้วยกลางวันคือตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยเราจะนั่งที่ห้องครัวเป็นหลักนะครับนั่งที่ห้องครัว นะครับแล้วก็ ส่วนห้องเก็บของเนี่ยเราจะทำที่หลัง นะครับแต่ว่าห้องครัวทำเสร็จแล้วก็เอาของไว้มุมใดมุมหนึ่งของครัวก่อน นะครับมันก็จะเวลาเรานั่งฝนตกหรืออะไรมันก็จะ ยังพอมีที่หลบฝนบ้างนะครับแล้วอากาศมันก็ถือว่าเย็นอย่างนี้นะ ตอนเย็นจะถือว่าสะดวกสบาย นะครับมันก็ เป็นอีกอรรถรสหนึ่งในการ ชมแล้วก็เป็นอรรถรสในการได้อยู่กับสวนนะครับเป็นบ้านสวนอยู่กับธรรมชาติทุ่งนาล้อมรอบ นะครับยามตอนเย็นๆก็มีลมเย็นๆพัดผ่านมานะครับหน้าหนาวนี่ก็หนาวสะบั้นนะครับ หน้าหนาวก็จะได้เอาเสื้อกันหนาวของ เอฟ ซี นะครับได้เอามาใส่นะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะ นะครับที่ทำให้ ผมได้ยืนหยัด มาจนถึงวันนี้อีกครั้งหนึ่งจากที่ล้มมา แล้วก็มีกำลังใจมีคำแนะนำดีๆหลายๆอย่างจาก เอฟ ซี ทั่วโลกผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกจากแม่ๆ คอยให้กำลังใจตลอดจนมาถึงวันนี้ นะครับได้ยืนหยัด นะครับได้มีที่หลักปักฐานที่มั่นคง นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับในเวลาแค่จากที่เราล้มมาเราสู้มาสามปี นะฮะสามปี นะครับก็จนมาถึงวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านนะที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับที่ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าให้พยายามที่จะคอยแนะนำในสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ ช่องแดงด้วยนะช่องแดงที่ ช่องแดงเนี่ยเป็นช่องที่ทำให้ผมรู้จักกับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน รู้จักกับผู้ใหญ่ใจดี นะครับแล้วก็รู้รู้จัก มิตรสหาย เพื่อนใน หลายหลายหลายท่านนะครับแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆต่างๆนะฮะจากที่เราเคยอยู่ในจุดหนึ่งที่ ในมุมในในมุมของเราเอง นะครับวันนี้ก็ได้มาถึงจุดนี้ นะครับนะทุกอย่างมันไม่มีอะไร ที่จะ ยั่งยืนหรือยาวนานได้ตลอด นะครับมีรักก็ต้องมีจากมีพบก็ต้องมีจากกัน นะครับแต่จะช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง นะครับแต่เราก็ทำ วันนี้ให้ดีที่สุด แค่นั้นเองนะครับนะ ก็จากไปก็ให้เหลือแต่ความทรงจำดีๆสิ่งดีๆ นะครับให้เขาได้จารึก อะไรหลายๆอย่างในคุณงามความดีนะครับ วันนี้ก็เป็น วันหนึ่ง นะครับที่เรา แทบจะไม่ได้ หันหน้า มาคุยกันในในคลิปเท่าไหร่ วันนี้ก็ขอแบบเห็นอากาศมันดีมากเลยอากาศเย็นสบายลมพัดเย็นพร้อมลมฝนมาก็เลยขอโอกาสพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านมาก นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณแม่ๆทุกท่านขอบคุณแอดมิน นะครับที่แล้วก็ขาดไม่ได้อีก นะ ขอบใจแป้งล่ำ นะขอบใจแป้งล่ำ ขอบใจถุงทองออมเงิน นะครับ ที่ เป็นลูกที่ดีมาตลอดนะครับเป็นลูกที่ดีมาตลอด นะ จะสุขจะทุกข์นะครับนะ จะไปไหนมาไหน ก็ต้องหอบกันตะเลงตะเลงไป นะครับหอบกันตะเลงไปอยู่ในจุดนั้นหอบอยู่ในจุดนี้เรื่อยไป นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งแล้วล่ะ ช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้มาเจอกันบุญนำพาวาสนาส่ง นะครับก็ไม่คิดว่าจะเลี้ยงจะได้เลี้ยงนะครับก็ได้มาเลี้ยงมาพูดคุยกัน โอเคครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ